<laughs> ผิดหวังมากใช่ไหม ที่แกทำอะไรฉันไม่ได้
ถึงแม้กฎหมายจะทำอะไรแกไม่ได้ แต่ฉันยังอยู่ ฉันจะคอยตามล่าแก ไปให้ถึงที่สุด
ก็ลองดูสิไหม ลำพังแกคนเดียว ถ้าคิดว่าจะรอด ก็ลองดู ยิงเลย
กลับไปเถอะไหม เดี๋ยวจะตายซะเปล่า
ถ้าอยากจะยิงเนี่ยก็ยิงเลย
หยุด พวกคุณกำลังทำผิดกฎหมาย
กฎหมาย แล้วไงผู้กอง กฎหมายคุณ ทำอะไรผมได้บ้าง
เฮีย ฟังขอร้อง อย่าถึงกับต้องยิงกันเลยนะคะ
ได้สิฟัง แต่แกต้องพาไอ้สองคนเนี้ยออกไปจากที่นี่ซะ เดี๋ยวลูกปืนลั่นขึ้นมา จะหาว่าเฮียใจร้าย
ฟงคะ เข้าบ้านกันเถอะค่ะ
นายไม่ควรทำอะไรวู่วามแบบนี้นะไหม
คนอย่างอาฟง ต้องเจอคนจริง
แต่ไมค์กำลังเอาตัวเข้าไปเสี่ยง
ผมยอมตายครับฟาง แต่เราจะปล่อยพวกมันทำแบบนี้ไม่ได้
แต่นายกำลังจะทำผิดกฎหมายนะไหม
กฎหมายก็ทำอะไรพวกมันไม่ได้
กฎหมาย อาจจะทำงานไม่ทันใจนาย แต่ไม่ได้หมายความว่ากฎหมายจะทำอะไรมันไม่ได้
กฎหมายศักดิ์สิทธิ์เสมอค่ะไหม
ฉันจะพิสูจน์
BUGABOO อินเตอร์